สวัสดีครับครูก๊อฟนะครับวันนี้ก็ มีคลิปวิดีโอนะครับดีๆมาฝาก นะครับทาง ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามา เก็บนะครับยอดผักวิเศษนะครับเขาเรียกว่าผักขี้เหล็กนั่นเองนะครับ เราจะเอาจะเก็บนะครับแต่ยอดอ่อนๆนะครับ นะครับส่วนยอดแก่แล้วก็ จะไม่เอา นะครับยอดแก่ กินไม่อร่อยครับ การเก็บยอดขี้เหล็กนะครับเราก็ จะเลือกแต่ยอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้ายอดแก่เราก็จะไม่เก็บนะครับ นะฮะ นะครับ เราจะเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆ เวลา เราแกงมาแล้ว นะครับ พอเราแกงมาแล้วเนี่ย มันจะ ไม่แข็งไม่แข็งกระด้างนะครับ งั้นเราจะเลือกเอาแต่ยอดที่มันอ่อนๆนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอาหารชั้นเลิศนะครับ เวลา เอาไปปรุง นะครับเอาไปทำกับข้าวเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะแกงใส่พวก หนังหมูนะครับกากหมูนะครับก็ประมาณนั้น นะครับ เราก็จะเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ นะครับอุปกรณ์ของเรา ถังหนึ่งใบ นะครับเราก็จะเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ายอดแข็งเนี่ย มันเวลากินนะครับมันก็จะเหมือน กับกินเศษไม้นะครับ นะดังนั้น นะครับ เราก็จะนำแต่ยอดอ่อนๆมานะครับ จะมี เทคนิคนะครับและวิธีการทำยังไงไม่ไม่ให้ขมนะครับ ก็จะมีวิธีการนะครับก็จะเป็น คลิปต่อไปนะครับ ดีก็ต้มใส่หนังหนังหมูมั่งหนังวัวมั่งนะครับ อาหารชั้นเลิศของคนอีสานบ้านเฮานะครับ นี่นะครับ เอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ เพราะว่า เวลาต้มเวลาอะไรเนี่ยมัน มันก็จะ นิ่มง่ายนะครับ นี่ฮะ จะเก็บแต่ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆนะครับ เป็น เมนูเด็ดนะครับ วันนี้นะครับของครูก๊อฟนะครับ ก็ ถ้าเวียนหัวนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียว นะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ นะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับเนี่ย เราก็พยายามเก็บแต่ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆไปนะครับ บางคนไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับถ้าคิดถึงนะครับก็ คิดถึงบ้านนะครับก็ ดูนะครับ ทาง ช่อง YouTube นะครับอ่า ก็ลอง ดูนะครับก็ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ดูนะครับว่าครูก๊อฟก็จะมี คลิปนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเรา นะครับ การอยู่การกินนะครับ นะครับ ว่าคนอีสานเราก็กินแบบ เรียบง่ายนะครับ ไปไหนก็ไม่อดตายแล้วครับ นะครับ นี่ ยอดขี้เหล็กนะครับ โอ้สุดยอดเลย ก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ ครับ อ่าได้ขนาดนี้ยังไม่พอนะครับต้อง เวลาเราต้มออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะ ได้แค่นิดเดียวนะครับ ได้ไม่เยอะ ครับแล้วก็ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ นะฮะ เก็บแต่ยอดอ่อนๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ ฝนมันตกนะครับ ถ้าฝนตกห้ามกินเด็ดขาดนะครับ ว่า จะทำให้ ท้องเสียนะครับ มันก็จะหลั่งสาร พิษออกมานะครับทำให้ ท้องเสียนะครับ งั้นช่วงที่ฝนมันตกนะครับก็ อย่าไปกินเลยนะครับ ของทุกชนิดนะครับก็มีทั้งคุณและโทษนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไปเก็บ อีกต้นหนึ่ง ครับรู้สึกต้นนี้มันจะหมดแล้ว นะครับ ไป เป็นวิถี ที่เรียบง่ายนะครับของคนอีสานบ้านเฮา นะครับคนที่อยู่ต่างแดนก็ถ้าคิดถึงนะครับก็ เปิดดูนะครับเปิดดูบ่อยๆนะครับ ไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะ สร้างคลิปดีๆออกมาให้ นะครับ ทางท่านผู้ชม ทาง YouTube Channel นะครับ นะครับยอดอ่อนๆน่าน่าน่ารับทานน่ากิน นะครับ เพื่อจะได้สร้างสรรค์วิดีโอ ดีๆออกมาให้ชมนะครับ นะ เราก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาแต่ยอด ถ้าเก็บยอดแก่ไปเลยก็ เวลานั้นก็จะไป ที่นั่นอีกนะครับ ไปเอา ไอ้ที่ส่วนมันแก่ออกอีก อย่างนั้นก็เอาแต่ยอดอ่อนๆไปเลย ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ อาจจะเป็นการ ต้มให้ดูนะครับ แล้วก็มีวิธีการยังไงที่จะให้มัน จืด นะครับ จืดเร็วนะครับ การต้มยอดขี้เหล็กนะครับก็จะมี หลายๆเทคนิคด้วยกันนะครับแต่ละคนก็อาจจะ ทำไม่เหมือนกันนะครับ นะครับก็จะเป็นยอด นี่นะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับ ก็จะได้ประมาณประมาณหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นการพามาเก็บนะครับ อ่า ไงก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็คงจะจบโดยประมาณนี้นะครับ ว่า จะไม่จะไม่ทำคลิปนานนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นการต้มนะครับ ต้มเพื่อให้มันจืดนะครับ จะเป็นการทำให้ดูว่าทำยังไงจะให้มันจืดเร็วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก๊อฟก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่นะครับก็ผู้ที่กำลังชมอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ